สวัสดีครับ วันนี้ผมในฐานะประธานคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานครับได้มีการประชุมคณะกรรมการ ซึ่งมีเรื่องสำคัญหลายเรื่องเรื่องแรกก็เป็นเรื่องของการที่ยื่นราคาแก๊สหุงต้มสำหรับประชาชน LPG ที่ 423 บาทต่อ 1 ถัง 15 กิโลกรัมเหมือนเดิมครับก็เป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องประชาชนวันนี้ก็มีมติให้ยืดต่อไปนะครับเรื่องที่2ก็คือเรื่องของการปรับโครงสร้างราคาแก๊สซึ่งอันนี้จะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องค่าไฟฟ้า ซึ่งผมจะพยายามตรึงค่าไฟไว้ให้ได้มากที่สุด แม้จะมีปัญหาเรื่องราคาแก๊สในตลาดโลกสูงขึ้นก็ตาม พวกเราทุกคนจะพยายามแก้ไขปัญหาตรงนี้ แล้วก็จะพยายามไม่ให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อน จะพยายามเต็มที่ครับที่จะไม่มีการปรับเปลี่ยนค่าไฟขึ้น ตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งของการปรับปรุงเรื่องราคาตรงนี้ก็จะพยายามทำให้ราคาแก๊สอยู่ที่เดิมจะมีผลกระทบต่ออัตราค่าไฟน้อยที่สุดครับแล้วก็เรื่องต่อไปก็คือเรื่องที่จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ประกอบการและโรงงานอุตสาหกรรม ก็จะมีการรับซื้อพลังงานไฟฟ้าส่วนเกินที่ผลิตโดยแสงแดดเรียกว่า solar roof ของโรงงานอุตสาหกรรม และผู้ประกอบการทั่วไป แต่ส่วนที่เกินความต้องการใช้และเกิดจากการผลิตจากแสงแดดเข้าสู่ระบบเพื่อเป็นการลดปริมาณไฟฟ้าหลัก และก็เพื่อจะส่งผลไปถึงเรื่องการซื้อ LNG เข้ามาในประเทศ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการพยายามลดค่าไฟและตรึงค่าไฟไว้นะครับ แล้วก็พี่น้องประชาชนที่เป็นผู้ประกอบการ และโรงงานอุตสาหกรรมก็ได้ประโยชน์จากการขายไฟฟ้าส่วนเกินส่วนนี้เพิ่มขึ้น นะครับ เรื่องสุดท้ายก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ แผนในการรับวิกฤตพลังงาน นะครับ ว่าหลักทั่วไปเนี่ยก็จะมีเรื่องของวิกฤตธรรมดา แล้วก็รุนแรงรุนแรงมาก ก็ปรากฏว่า ในเรื่องของวิกฤตด้านพลังงานนี่ก็น่าแปลกนะครับ ไม่มีกฎหมายชัดเจนให้กระทรวงพลังงานมีอำนาจในการแก้ไขที่ผ่านมาก็จะอาศัยวิธีการที่เรียกว่าเกิดวิกฤตรุนแรงเนี่ยนะครับ ก็จะอาศัยความร่วมมือ ซึ่งเกิดปัญหาอุปสรรคมาก ผมก็ได้สั่งการให้มีการไปพิจารณายกร่างกฎหมายสำหรับรับวิกฤตพลังงาน เพื่อให้กระทรวงพลังงานสามารถมีอำนาจเด็ดขาดในการแก้ไขปัญหาเรื่องตัวนี้ได้รวมไปถึงเรื่องของการรับมือระดับที่เรียกว่ารุนแรงธรรมดา อันนี้ก็จะปรับปรุงแก้ไขกฎหมายเพิ่มเติมในส่วนของที่มีอยู่แล้ว ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องของความพยายามที่เราพยายามที่จะรักษาความมั่นคงด้านพลังงาน ให้กับพี่น้องประชาชนและประเทศ รวมถึงพยายามที่จะสร้างความเดือดร้อน เรื่องของการที่จะมีผลกระทบจากค่าแก๊สในตลาดโลกที่ขึ้นลงตลอดเวลาให้น้อยที่สุดที่สำคัญจะพยายามตรึงเรื่องของ ค่าใช้จ่ายด้านพลังงานตรงนี้ไว้ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ครับ ก็ขอให้เชื่อมั่นในกระทรวงพลังงาน เราจะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ ขอบคุณครับ
UTN Today
อาสาสื่อสาร